มาเอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หมานหมาน Family นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น เกม RoV เราจะมาเล่นเกม RoV ในโหมด Carano Chess นะคะทุกคน เป็นเกมกระดานนั่นแหละ มาเริ่มเลยทุกคนอันนี้เป็นโหมด rank นะคะ โหมดจัดอันดับ มันก็เล่นง่ายๆแหละ แต่ใช้เวลานานหน่อยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กด เริ่มจับคู่ไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจอห้องไหมนะคะ เล่นแรงจัดอันดับก็ไม่น่าจะเจอตึงหรอกมั้ง ถ้าเล่นหมายถึงว่าแรงประมาณ แรงบอลอะเราไม่น่าจะเจอตึงหรอกมั้ง เราควรจะไม่เจอตึงอะไรแหละ เพราะเราแรงบอลเนี่ยนะคะ ส่วนน้องเราก็ดูหลอนไดอารี่อยู่ช่อง ดูช่องหลอนไดอารี่นะคะทุกคน carry tank โอเค carry tank tank เราจะต้องเอา carry tank tank นะคะ carry
I am the Ghost Walker.
carry
I can bench press 40 gold bars.
โอเคค่ะ หลักการเกมง่ายๆก็คืออัพตัวได้นะทุกคน
Press 40 gold bars.
ก็คือเราต้องซื้อตรงเนี้ย นะคะ แล้วมันก็อัพกระดานได้นะคะทุกคน เราต้องเลือกที่ตรงนี้นะคะทุกคน แต่เราตอนนี้ยังไม่มีที่อัพกระดาน เราจะให้น้องกิลเดอร์ใส่นะคะ
I am the Ghost Walker.
ไหนสิ ให้กบเป็นคนรวบ แล้วก็ให้แท้งเหรอ
I can bench
โอเค
Like a fox.
เอ้ยนี่เอาเฮเตะเข้า เขาไม่เป็นไรหรอก คนที่เคยเล่น Carano Chess ก็น่าจะรู้ดีนะคะว่าเล่นยังไง อันนี้เราเล่นมาเราเลือกมาสาย tank carry นะทุกคน อย่าแพ้ไม่จริง อย่าแพ้ขอร้อง ฉันจงกลับไม่ก็แพ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคงต้องหากำลังเสริมช่วยแล้ว
Look upon my might and despair. Look upon my might and despair.
โอเค โอเคนะคะทุกคน ถ้าหากทุกคนได้ยินช่องเสียง YouTube มันจะเป็นเสียงน้องเราดู YouTube แบบทุกคน เราแพ้ไม่เป็นไรเราต้องชนะกลับมาให้ได้นะทุกคน เอามันเลยลูก เอามัน เอามัน เอา สวยเกือบแตก เกือบเราจะกลับมาได้
How may I help you?
อุ้ย เอา เอเดนไปแล้ว เราต้องเอา เราจะเอาตัว เจริญละ ให้กบร่วงกบตายอีกต่างหาก โอเคชนะ เราอยากได้เฮเลนว่ะ ไม่มีเฮเลนเลยเนี่ย โอ้ยไม่มีเฮเลนไม่เป็นไร เอาเฟนิกซ์มาแทนแล้วกัน
Like a fox. Catch me if you can. Like a fox.
กบเอามาลูก สวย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  กบรูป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 สวย ให้เป็นเฟนิกซ์ดีกว่านะทุกคน เราจะให้เฟนิกซ์โอเคแทง แทง
Thank you for watching over me. The flowers are cheering on my arrival.
เราไปอัพนี่ดีกว่า
Don't you think it's a
ไหนดูซิฝั่งตรงข้ามมีอะไรบ้าง เราจะมีเฮเลนไว้เป็นตัวฮีลนะคะทุกคน มีกบไว้รวบ มีลัมเบอร์ไว้ยกนะคะ มีเฟนิกซ์ไว้ทำ damage เนาะ แล้วก็มีตัว กิลเดอร์ไว้ stun นะคะทุกคน
For watching over me?
โทษทีมีเกล โอ้ยเฮเลนแตก ไม่ ไม่นะเฟนิกซ์ชิปและ กูตายทีมกู โอ้ยแพ้ไม่เป็นไร โอ้ย แม่งเอ้ย เอาเป็น
I am the Ghost Walker. As swift as the wind, as gentle as the forest. I am the Ghost Walker.
เอาอันนี้ดีกว่า เอ้ยกบมันมีเกาะเหรอวะเออไม่น่าจะมีแหละ เอามันเพื่อนเอามันเอามันเอามัน สวย
I am the Ghost Walker.
เอาเป็นแครี่ค่ะ
The sun shall vanquish darkness.
แบบนี้ก็ไม่เสียหาย โอ้โหโอ้โหจะชนะเหรอจ๊ะ ตายกี่คนวะเนี่ย
How may I help you?
คีซีมันเป็นเมดนี่หว่า ไม่ใช่เมดมันเป็น ชนะ
I can bench press 40 gold bars.
Listen.
มาชนะก็รู้ให้รู้ไป เอาเป็น สลิงสติงดีกว่า ใส่ให้กับคุณ ใส่ให้กับ
Face the seven incarnations.
ไม่มีตัวที่อยากได้ ไม่น่าสนใจพอไม่เอา
Look upon my might and despair! As swift as the wind, as gentle.
ใส่ให้กับลัมเบอร์กัน
This world will be purged.
โอเคกิวได้เก็บ2ไปแล้ว แครี่
The sun
I'm crazy, like a fox. Catch me if you can!
shall vanquish darkness.
อันนี้ไม่มีภาพแล้วใส่ให้ดูสดๆเลยกับการแข่งขันคาร์โลเช็คนะคะทุกคนเล่นแบบโหมดจัดอันดับ
This world will be purged.
แครี่2ก็ไม่แย่นะ สวย ได้แครี่มาอีกหนึ่งคน
The universe unfolds around me.
นอกนั้นก็ อัพ
These worlds will be purged.
Unfolds around me.
บอกเลยว่าตายตาย ตาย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 อีเรียบร้อย ของเราในเมด เมด
Listen.
แครี่ เฮลิน
I'm crazy. Hey, listen.
เดี๋ยวก่อนนะของเรามันมีกี่อุ้ย จะมีของเราเลเวล1เองแต่ก็ไม่เป็นไรก็เถอะ เล่นรูมเลยเพื่อน อัพก็ได้เป็นของเรา สวยเอาเป็นใส่ให้กับ โอเมก้า
สุภาพ The sun shall vanquish darkness.
พอแล้ว
ได้เวลาของเปาไฮแล้ว Shall vanquish darkness.
เสียงดังเกินเปิดเสียงสิ อืม จะเต็มกระดานไหมเนี่ย สวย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 แตกหมดแตกหมด ของเราเกิดแล้วเนาะ สวยงามค่ะ ใส่ให้กับ ใครดีวะเนี่ย ทีมจะไม่มีเมดอะทุกคน โอ้ยตาย ว้า สภาพไม่มีเมด คิดซี่กูไหนวะ เอ้า ยังไงวะ ใส่ยังไงอะ อือหือ เราแค่สเปียร์ดับเบิลเลยวะ เชนเนียลอัพไปแล้วใช่ปะ อัพแล้ว ยอน เอ้ย ให้เตะก่อน <coughs> ขอคิสซี่ตัวนึงก็ได้ ไม่เออขอคิสซี่ตัวนึงได้ไหม ขอร้องคิสซี่ตัวนึง ขอคิสซี่ตัวอ่ะสวยสิ อ๋อ อะไรอะอะไรเนี่ย ได้ฟินิกซ์ใส่ พิซซี่มันใส่ไม่ได้ ให้กิลเดอร์ได้ไหม สวยกิลเดอร์ได้อยู่
I can bench press 40 gold bars.
โอ้ยไม่เอาดีกว่า หมดตี้ หมดตี้ สวย
ได้เวลาของเฝ้าหายแล้ว
สวยทุกคน มันแก๊งเหรอ วิจะแพ้ไม่ได้นะฮัลโหล ไม่ กูแพ้ แน่ๆ แตก ฉันจะไม่ยอมแพ้นะ อุ้ย มันก็รีบเหลือเกินระบบ
I'm Crixie. I speak for the trees.
เราไปไม่ได้นะเราควรจอดรถไว้ก่อนนะพี่โบได้เบรกมือหรือยัง อืม อยากให้ฟินิชใช้คิว เอ้ยใช่ วงเล็บให้ไฮเตะ สองดาวก็เก่งได้นะคะทุกคน ถ้าเรารู้จักการกระจาย อืม เอามันลูก โอ้โห กิลเดอร์กูสู้ชีวิต
The sun shall vanquish darkness. Shall vanquish darkness.
เฮ้ย กูแพ้ เอ้ย อย่าแพ้ อย่าอย่างนั้น โอ้ย แพ้3ดาว โอ้ย ตาย ชิป
The sun shall
ตายทีเถอะ ถึกชิป เออ ชนะ ฮายาเตะไป
ตอนนี้พวกเราต้องทำการจัดการแวมไพร์แล้ว เราจะเรียกฆ่าเข้าไปใกล้หน่อยแล้วกันนะ
นี่มีของมาตัวนั้นเลยนะ เปิดมาปุ๊บ
พี่กิจจะเป็นคนใช้คาตานะพี่โก้ใช้ปืนสีทองแจมใช้ปืน AK ส่วนพี่ไม้ใช้ไฟตก
Shall vanquish darkness.
ลุกไม่ไหวแน่เลยว่ะ ลูกแพ้ เอาเกาะซ้อนมา เราจะใส่ให้กับ โอเมก้า ไม่ไหวอย่าฝืนลุก
The sun shall vanquish darkness.
โคตรตึงเลย
Vanquish darkness.
ตึงชิบเป่งอะ อ้าย หมดปัญญาแล้วอ่ะ ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว
That was our cheering on my arrival.
เราว่าเราแพ้แน่เลย ทางที่เราไม่อยากดับแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาชนะเราแน่ๆอ่ะ ชัวร์ ตรงนี้กูแพ้ เออแพ้ โหดจัดอ่ะ ไม่เป็นไรได้ที่สองก็ดีวะ เจอกันไปกับหมวด Carano Chess นะคะทุกคน แรงบอล เจ็บใจจริงๆช่างมัน โอเคค่ะทุกคน Carano Chess เจอกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนอนแล้วเหมือนกัน แรงเกินปุยเนาะ แรงมากค่ะเธอ ไปละบ๊ายบายค่ะทุกคน